Travel distance while sliding เพื่อนๆจะต้องเดินทางโดยที่ทำการสไลด์เป็นระยะทาง 300 เมตร จะทำที่ไหนก็ได้นะคะ จริงๆแล้วมันแบบทำได้ทุกที่ในแมปเลยถ้าเพื่อนๆสไลด์ได้ แต่ทรายแนะนำตรงลานน้ำแข็งใหญ่ๆลานนี้นะคะ มันจะทำให้เราสามารถทำ quest นี้จบได้ไวมากๆ วิธีการสไลด์นะคะ เพื่อนๆจะต้องวิ่งพุ่งตัวก่อน แล้วก็กด Ctrl ค่ะ วิ่งพุ่งตัวนะคะ กด Ctrl เพื่อย่อนะคะ แล้วมันก็จะสไลด์ ปกติแล้วสไลด์เนี่ยมันจะไม่สามารถทำระยะทางได้นานมาก ถ้าเกิดว่าไม่ได้สไลด์จากที่สูงนะคะ แต่ว่าที่นี่เนี่ยมันมีข้อดีคือมันเป็นลานน้ำแข็ง ดังนั้นมันจะลื่นๆหน่อยนะคะ เราสามารถทำได้แบบคือแป๊บเดียวอะค่ะ เนี่ยค่ะ 1 รอบ 131 เมตรแล้วค่ะ ก็ทำวนไปวนมานะคะ เท่านี้เอง quest นี้ค่อนข้างง่าย ถ้ามาทำที่นี่มันจะเสร็จไวค่ะ อันนี้อาจจะแบบถ้าใครไม่อยากจะเน้นทำ quest ก็ทำไปเล่นไปก็ได้แล้วแต่นะคะ แต่ว่าสำหรับคนที่อยากจะให้มันจบในตาเดียวไปเลยทำ quest แบบไวๆจะได้ไม่ต้องมากังวลว่าอันนี้ทำหรือยัง หรือว่าอันนั้นยังไม่ได้ทำก็สามารถมาทำที่ลานน้ำแข็งนี้ได้นะคะ แล้วก็อยากจะบอกว่าที่ลานนี้ emote ไหนที่มันใช้แล้วเดินไม่ได้ก็สามารถมาใช้ emote แล้วก็เดินที่นี่ได้เช่นกันนะคะ ก็คือกดวิ่งมาก่อนกดใช้ emote แล้วตัวมันก็จะเดินไปข้างหน้าเองโดยที่ เกมมันถือว่าเราไม่ได้เดินนะคะ ก็สามารถใช้ emote นั้นถ่ายรูปหรือว่าถ่ายวิดีโอก็ได้นะ